สวัสดีค่ะ prasongkrising นะคะ อยู่ละออฟาร์ม เป็นสมาชิกของ Best Power วันนี้จะมารีวิวแป้งเดออง Silky Powder มันดียังไงหรอ หน้าเยินๆอย่างดิฉัน เห็นไหม เยิน ลองตบด้วยแป้ง Silky Powder หูยเนื้อบางเบามาก ดูสิคะ นี่ ริ้วรอย ฝ้า กระ จางเลย เห็นไหม ดูสิ เนื้อเนียนขนาดผู้ชายยังเนื้อเนียนขนาดนี้ รูขุมขนกว้าง ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะต้องเนียนกว่านี้แน่ๆ ลองดูสิฮะ เห็นไหม เนียนไหม เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู แป้งเนี้ยเขาดีจริงๆ เป็นเนื้อไหมใยไหมเนื้อเนียนนุ่มมาก ดูสิ อีกข้างหนึ่งเห็นไหม เทียบกันดู ข้างนี้เนียน แต่ข้างนี้ มันลบริ้วรอยได้เยอะ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะ ลงน้ำไปแล้วเห็นไหม ยังติดทนอยู่เลย ทา เช้า สาวถึงเย็น แป้ง Silky Powder ของ Best Power เดอองค่ะ